สวัสดีค่ะ พอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ให้อยู่อำเภอฝางค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอนี่คืออำเภอติดติด กับ เมืองขอนแก่นห่างจากขอนแก่นบ่ไกลค่ะ คนส่วนหลายที่บ่อยากนอนในเมืองก็มาซื้อบงซื้อบานแถวนี้หลายนะคะ เพราะว่าเป็นอำเภอที่ ไม่ไกลจากตัวขอนแก่นแล้วก็เดินทางสะดวกไปมาง่ายค่ะ น้องหญิงก็เลยพาบรรยากาศอำเภอ บ้านฝางไปให้เมืองนะคะอำเภอฝางนะคะไม่ใช่บ้านฝาง มาให้เป็นเพื่อน ในเมืองนะคะ มาแล้วจ้ะมาแล้วนะคะ ถึงเราจะถึงอำเภออำเภอ ฝางแล้วค่ะ นี่ นี่นะคะเขตอำเภอบ้านฝาง เป็นอำเภอเล็กๆค่ะ เป็นอำเภอบ่ใหญ่ค่ะ แต่ว่า คนอยากอยู่หลายเพราะมัน คนส่วนใหญ่หลบหลีกการจราจรหรือความแออัดในเมืองก็มาพักอยู่นี่นะคะ เพราะว่าทางเดินการเดินทางไปเฮ็ดงานฝั่งทางนี้มันจะสะดวกกว่าค่ะ บ่ไกลปานใดนะคะ นี่แหละค่ะเกตเมืองก็สิเป็น กระจงกระจายหน่อยนิดนึงนะคะ มีไฟแดงเดียวตรงนี้นะคะ นี่แหละ อืม สายตรงสายตัวประกันหลายขึ้นอย่างนี้ สายตรวจนะคะ พัน พันทนตากแดดก็เป็นอย่าง พออยู่ข้างหน้าเป็นสพลค่ะอยู่ไกลกันค่ะ อืม นี่นะคะ ไฟเขียวแล้ว เราต้องเร่งนะคะ อันฝั่งซ้ายมือจะเป็นที่ว่าการอำเภอบ้านฝางค่ะ ต้องเร่งนะคะ ติดไฟแดงนี่ด้วนเติบด้วยจ้ะแม่จ้า ท่านอยู่แม่ท่านอยู่นะคะ พอดีเลย อันนี้เป็นสามแยกไฟแดงนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นฝั่งซ้ายมือจะเป็นตลาดสดนะคะนิดหน่อยหน่อยบริหลายปันไดค่ะบริเงียปันได อำเภอฝาง บึงสว่างหน้าบ้านฝางจะวิ่งหนองเป็นหนองนะฝั่งขวามือจะเป็นหนองนะคะ นี่ค่ะอำเภอบ้านฝางกับที่นี่มีประมาณพอนี่ค่ะ ถนนมะลิวัลย์ค่ะ ไปทางนากาสีไปขอนแก่นทนะนะคะ ถนนมะลิวัลย์คือถนนหมายเลขหนึ่งสองค่ะ หมายเลขหนึ่งสองเด้อหนึ่งสองคือเส้นหลักนะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งคือเส้นธรรมดา หันขึ้นต้นด้วยสองหลักกับเส้นรองลงมาหน่อยแต่ว่ากับเส้นหลักนะคะ หันสามหลักกะแล้วเรามาอีกจากสองหลักค่ะ หันตีเป็นเส้นชนบทกะสี่หลักไปต้นไปนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นโรงเรียนฝางวิทยาคมค่ะ โอเคค่ะไปละค่ะ พ้อกันที่ขอนแก่นเด้อจ้า